สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่เรามาจับเจ้าหัวขโมยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าคือเจ้าตัวอะไรนะคะ ดูสิ ว่าคืนนี้มันจะมาไหม เนี่ยนะคะจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นี่ วันนี้ฝนตกลงมาพรำๆเลยนะคะ โอ้โหนะคะ นี่ผักที่เราปลูกไว้ก็คือผักสลัดนะคะท่านผู้ชมนี่ โอ้โห มันหายไปแล้วค่ะนี่เราเจอแล้วค่ะ นี่เจ้าตัวดีของเรา ก็คือเจ้าหอยนั่นเองนะคะ เจ้าหอยทากค่ะโหสองตัวเลย เรารู้แล้วแหละ นะคะว่า นี่ ผักเราหายไปไหนนะคะนี่ อ่ะแล้วเราดูอันนี้สิมีไหม อันนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูอันนี้สิ มีไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหล มีไหม นี่เจ้าหอยทาก ฮัลโหลฮัลโหล ออกมาซะดีๆอ้าวเจอแล้วค่ะนี่นะคะ อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดูตรงนี้ซิมีไหม ตรงนี้ไม่มีค่ะท่านผู้ชม ดูสิต้นถั่วของเรา นี่ยังอยู่ ยังอยู่ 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 จ๊ะเอโอ้โห นี่ ตัวดี ตัวดีเลย นี่ดูอีกสิ จ๊ะเอโอ้โห นี่ กำลังกินเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ เอาคืนมาเลยนะเจ้าหอยทาก นี่ มันกำลังจะกินต้นถั่วเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูอีกนะคะ นี่ มีไหมเอ่ย ตรงนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะนี่ไม่มีอันนี้ไม่มีนะคะ นี่ แปลงนี้ไม่มี นี่นะคะนี่ก็ไม่มี นี่อะโวคาโดของเรานะคะ นี่โอ้โหเจ้าหอยทากนี่มันเป็นศัตรูของเราจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ มีไหมมีไหม ว้าว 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 จ๊ะเอ๋ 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 จะไปไหนคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นี่ นี่กลางวันคุณไม่ออกนะ คุณออกมาช่วงกลางคืน คุณจะมาขโมยผักเราใช่ไหม เจ้าหอยทาก นี่ เดี๋ยวเราจะจัดการเก็บนะคะ เก็บไปที่อื่นนะคะ โอ้ ไม่งั้นเนี่ย ผักเราที่ปลูกไว้นะคะท่านผู้ชม นี่เรากำลังเพาะเลยนะคะ นี่ มันกัดกินของเราไปนะคะ ต้นผักนะคะนี่ ด้านใดที่ว่า เอ๊ะ ผักตื่นเช้ามาใบหายเกลี้ยงเลย นี่นะคะ ต้องมาดูนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวหอยทากเนี่ย มันจะมากัดกินใบของเรานะคะ อ้าว นี่ ยังไม่ได้เก็บ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว Hello Hello ออกไปนะคะ ออกไปเลยค่ะ นี่เห็นกันจะๆ เลย กำลังจะขโมยต้นถั่วเรานะคะ เราเอาละค่ะ นี่ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะจับมันออกไปนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ก็พามาดูหอยทากนะคะ ที่มันมาขโมยผักเรากินนะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห เห็นจะๆ เลยนะคะ นู่นอีกตัวหนึ่งนู่น ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะคะ นี่ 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 ออกไป ออกไป ออกไปซะ